ข้อที่ 13 นะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะฮะ เขาบอกว่างี้ครับโจทย์ ถ้า ABC เป็นสามเหลี่ยมที่มีพิกัดของ A B C 3 จุดนี้ตามลำดับ ถามว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม ABC จากจุด B ไปยังฐาน AC เนี่ยยาวกี่หน่วย โอเคนะอ่ะ เริ่มต้นการทำโจทย์เรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ถ้าเขาให้โจทย์มาชัดๆแบบนี้นะ จุด A จุด B จุด C สิ่งที่น้องๆควรทำคือวาดรูปนะพยายามวาดรูปนะ หลายๆคนทำโจทย์คณิตฟิสิกส์แล้วชอบไม่อยากวาดรูปอะนะไม่รู้ทำไม เพราะว่าวาดแล้วมันช่วยเราได้ มันช่วยให้เราได้คะแนนอ่ะมาดูกัน ประมาณการว่าจุด A เนี่ย x เป็น 7 y เป็น 6 ก็ x ยืดๆหน่อยแล้วก็ y เตี้ยกว่านิดนึง ถูกไหมอันนี้คือจุด A นะครับ จุด A เนี่ย x เป็น 7 y เป็น 6 จุด B ครับ x เป็น 1 y เป็น 2 ก็น่าจะประมาณนี้นะ จุด B x เป็น 1 y เป็น 2 ส่วนจุด C ก็ x เป็น 1 เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกัน ถูกไหมจุด C ก็ตรงกับจุด B แล้ว x เป็น 1 เหมือนกัน y ก็คือลบ2ถูกไหมเพราะว่าพิกัด x ตรงกัน ดังนั้นมันจะเกิดสามเหลี่ยม ABC แบบนี้นะ แบบนี้นะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือระยะจาก B เนี่ยมาตั้งฉากกับเส้น AC นะฮะ ตัว h เนี่ยมีค่าเท่าไหร่โอเคไหมฮะเขาอยากทราบความสูง ความสูงของสามเหลี่ยมมันมีหลายแบบใช่ไหม น้องๆจะให้ด้านไหนเป็นฐานล่ะอ่ะถ้าสูงแบบนี้ก็คือเราต้องให้ AC เป็นฐานถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องคำนวณระยะตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ น้องๆจะพบว่าความสูงของสามเหลี่ยมในแนวนี้มันก็คืออะไรนั่นเองนะ h มันก็คือระยะทางอะไรฮะ ระยะห่างหรือว่าระยะทางก็ได้ ระหว่างอะไร ระหว่างจุด B ใช่ไหมครับ มันเป็นระยะทางระหว่างจุด B กับใครฮะ กับเส้นตรง AC ถูกไหม ก็คือมันกลายเป็นเรื่องของจุดกับเส้นนั่นเอง แล้วเราก็จะต้องนึกสูตรแล้วว่าจุดกับเส้นมันมีสูตรอะไรบ้างนะครับ มาข้อนี้ก็ใช้ความรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์หลายสูตรอยู่เนาะ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราจะหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นนะ เราจะต้องหาสมการก่อนถูกปะนะเราจะต้องหาสมการเส้นตรงนะฮะ สมการเส้นตรงที่ผ่าน A กับ C ดังนั้นเราก็ต้องนึกย้อนไปอีกว่าไอ้เจ้าสมการเส้นตรงจาก A กับ C เนี่ย มันหายังไงฮะ <laughs> สมการเส้นตรง เราจะหาสมการเส้นตรงเราก็ต้องรู้ความชันก่อน งั้นครูก๊อบหาความชันก่อนนะ ความชันหายังไงจำได้ไหมครับ โอ้สูตรมันจะไล่ลงไปลึกเลยเนาะ ความชันก็คือ ตัว m จำได้ไหมครับ สูตรก็คือความชัน m จะเท่ากับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1นะครับ ซึ่งให้ใครเป็น 1 เป็น 2 ก็ได้ อย่างสมมุติครูก๊อบให้ a เป็นจุดที่2นะครับครูก๊อบก็ทำไงฮะ y ก็คือ 6 ใช่ไหม แล้วก็ลบด้วย y ของตัวแรกก็คือลบ2ทันไหม เอาตัวนี้มาลบกับตัวนี้นะ แล้วก็หารด้วย x ลบกันนะ มันก็จะเป็น 7 ลบกับ1ก็จะได้ความชันมาละ 6 ลบด้วยลบ2ก็เป็น 8 นะครับ 7 ลบ 1 ก็เหลือ 6 ก็ตัดทอนกัน 2 4 8 2 3 6 เราก็จะได้ความชันนะครับของเส้นตรง AC ทันไหมครับ นะ พอเราได้ความชันแล้ว ตอนนี้เราจะต้องสร้างสมการเส้นตรงเนี่ยเขาจะสร้างจาก y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 1ถูกไหมอันนี้ต้องจำสูตรได้นะ น้องต้องจำสูตรได้นะ เราก็แทนค่าโดยเลือกจุด A หรือจุด C ให้เป็น x 1 y 1ก็ได้ เราเลือกอันไหนอ่ะ มันจะได้สมการเดียวกันแหละ อย่างเช่นถ้าครูก๊อบเลือกจุด C แล้วกัน นะ x 1เป็น1นะ y 1เป็นลบ2ครูก๊อบก็แทนเนาะ ลบด้วย y 1ก็คือลบ2ความชันคือเศษ4ส่วน3 x 1คือเลข1นั่นเอง เห็นไหมฮะ เราก็แทนค่าลงไป จากนั้นเราก็จัดรูปเนาะ มันก็จะได้สมการเส้นตรงนะ ก็กลายเป็น y บวก2เท่ากับ4ส่วน3 x ลบ1เอา3คูณตลอดเนาะ ก็จะกลายเป็น 3y บวก6เท่ากับ 4x ลบ1เพราะ3มันจะตัดไป ทันไหม เอา3คูณตลอดแปลว่าคูณตรงนี้ คูณตรงนี้ แล้วก็คูณตรงนี้ แล้วตัดอย่างนี้นะ จากนั้นครูก๊อบก็เอา4คูณเข้าเป็น 4x ลบ4ตรงนี้ก็เป็น 3y บวก6แต่นี่ไม่ใช่รูปแบบที่เราจะเอาไปใช้ เราจะต้องจัดให้อยู่ในข้างเดียวกันเป็น 4x ลบ 3y ย้าย 6 มาอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นลบ10นี่คือสมการที่เราจะเอาไปใช้คำนวณต่อ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c ทันไหมเอ่ย นะฮะเราจะได้สมการเส้นตรง AC มา จากนั้นเราก็มาหาระยะทางนะฮะระยะทางระหว่างจุดกับเส้น มา จุดกับเส้นตรงมันมีระยะห่างกันด้วยสูตรอะไรจำได้ไหม สูตรนั้นก็คือ d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ ax 1บวก by 1บวก c หารด้วย square root นะฮะ a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็แสดงว่าถ้าจำสูตรนี้ไม่ได้ น็อกเลยเนาะ สูตรก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะฮะ สิ่งที่น้องๆควรทำคือเริ่มฝึกฝนตั้งแต่อยู่ม.4 ม.5 ให้แม่นๆนะครับไม่ใช่หาวิธีลัดนะครับน้องๆพยายามทำแบบตรงไปตรงมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำให้เร็วแล้วค่อยทำให้ลัดด้วยความเข้าใจ อ่ะทีนี้ครูก๊อบก็จะแทนค่าแล้วเนาะ จุด x 1 y 1ในที่นี้ มันก็คือจุด B แล้วนะอันนี้คือจุด B ซึ่งอยู่ห่างจากเส้นตรง AC แล้วนะน้องๆงงปะ x 1 y 1ตอนนี้นะที่เราใช้อยู่ตรงเนี้ยคนละอันกับอันนี้นะ x 1 y 1คนละที่แล้วนะตั้งใหม่นะตั้งใหม่ อันนี้คือจุด B นะฮะ จุด B นะอ่ะ h นะเปลี่ยน d เป็นตัว h a b c มาจากไหน a b c ก็มาจากสมการที่เราสร้างเมื่อกี้ไงนะ a คือเลขหน้า x นะฮะ b คือเลขหน้า y c คือตัวท้ายนะครับเพราะฉะนั้นครูก๊อบจะเขียนอย่างนี้ก่อนว่า a นะฮะแล้วก็ b คือลบ3นะฮะ แล้วก็ c คือลบ10ทันไหม ส่วน x 1 y 1มันคือจุด b จุด b เนี่ยจะมีพิกัดตัวหน้าเป็นเลข1นั่นคือ x 1เท่ากับ1 y 1เท่ากับ2ก็แทนตรงนี้ด้วย1แทนตรงนี้ด้วย2หาร นะครับด้วย square root a ก็คือ4เนาะ b ก็คือลบ3ทันไหมครับ แทนค่าตรงไปตรงมาเลยนะข้อนี้ก็จะมีสเต็ปมีขั้นตอนประมาณนี้ ต่อมาก็คิดเลขเป็นเท่าไหร่เอ่ย4ลบ6ลบ10หารด้วย พีทาโกรัส4กำลัง2 3กำลัง2ถอดรูทแล้วได้5นะครับครูก๊อบคิดเร็วให้เลยน้องๆไปทดเอา ข้างบนได้เท่าไหร่เอ่ยนะ ก็4ลบ6ติดลบ2นะครับลบ2กับลบ10ก็เป็นลบ12ออกมานะลบ12แล้วก็ส่วน5เพราะฉะนั้นความสูงตรงนี้ก็คือ12ส่วน5นั่นเอง เห็นไหม นะมันก็คือการหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นนั่นเอง อ่ะ12ส่วน5ตรงกับช้อยไหนเอ่ย อ้าวมันช้อยมันไม่ลงตัวด้วย งั้นหารนิดนึง <laughs> หารได้เท่าไหร่ฮะ คูณ2ก็ได้ คูณ2เพื่อให้เป็น24ส่วน10แล้วก็เลื่อนจุดเดียวได้ 2.4 โอเค เพราะฉะนั้นความสูงของข้อนี้ก็คือ 2.4 นะครับ น้องๆก็ไปตอบนะฮะ ตรงกับช้อยไหนเอ่ย ช้อยที่ 3 ใช่ไหม 2.4 โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ทันไหมครับ พอไหมวิธีการประมาณนี้นะครับ ส่วนบางคนอาจจะมีวิธีการแบบอื่นนะวิธีการแบบอื่นอันนี้ครูก๊อบไม่เน้นครูก๊อบอธิบายเร็วๆก็ได้นะฮะก็ลองมองอีกแบบหนึ่งดูก็ได้ ก็คือใช้วิธีการแบบพื้นที่สามเหลี่ยม นะ มองการเปรียบเทียบว่าพื้นที่สามเหลี่ยมจะเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม <laughs> แต่เรามองคนละแบบนะครับ อันนี้ครูก๊อบมองแบบวิธีมอต้น มันก็ทำได้เหมือนกันนะ แบบถ้าใครจำสูตรไม่ได้เลยอะ สูตรพวกนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่เห็นรู้เรื่องเลย ยากจุงเบย <laughs> จำอะไรไม่ได้ ก็ลองมองแบบข้อสอบเข้าม.4 อ่ะเขามองวิธีการแบบหาค่าสามเหลี่ยมอย่างนี้ สมมุติ ถ้าครูก๊อบต่อยอดขึ้นมา ดูนะ ถ้าครูก๊อบต่อสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาให้เต็ม มันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มันหมุนอยู่เห็นไหม แล้วเราต้องหาระยะว่าตรงนี้มันคือ4ใช่ไหมฮะ จากจุดนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้มันก็คือ y เป็น2ถึง y เป็น6มันก็คือ4เหมือนกัน ฉะนั้นมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะ สามเหลี่ยมที่บอกว่าตรงนี้ยาว8นะครับ ส่วนแนวนอนตรงนี้มันจะยาว6เพราะว่าข้างขวาคือ7ข้างซ้ายคือ x เป็น1ตรงนี้มันก็จะยาว6น้องๆก็จะเห็นว่าอ๋อนี่คือ6 80สามเหลี่ยมพิทาโกรัสที่ยอดนิยมมาก แล้วมันก็จะมีเส้นนี้เส้นหนึ่งทีนี้ครูก๊อบใช้คำว่าพื้นฐานพื้นที่เท่ากับพื้นที่แปลว่าอะไร ถ้าเรามองพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ นะครับเป็นสามเหลี่ยมรูปเดิม เป็นสามเหลี่ยมรูปเดิมมันมองว่าให้ตรงนี้เป็นฐาน4สูง6ก็ได้ก็คือ1ส่วน2คูณ4คูณ6มันมองว่าให้ตรงนี้เป็นฐาน10แล้วสูง h ก็ได้ มันก็คือ1ส่วน2คูณ10คูณ h ก็มองแบบนี้ เห็นไหม แต่น้องๆต้องรู้ความยาวก่อนไงนะครับอย่างนี้ก็คิดเลขตัด1ส่วน2ตัด1ส่วน2ก็ได้เป็น24เท่ากับ 10h ย้าย10ไปหาร นะครับ มันก็จะได้ h เท่ากับ 2.4 มันก็ตอบได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องใช้ มุมมองที่ มีประสบการณ์ในการทำโจทย์มาเยอะๆ จะเห็นว่าอ๋อ เรามองว่ามันเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมหาได้2แนว แนวแรกก็คือให้ฐานเป็นด้าน 4 สูงคือ 6 อีกแนวหนึ่งคือฐานเป็น 10 สูงคือ h ซึ่งถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมรูปเดียวกันเนี่ย พื้นที่มันต้องเท่ากัน เราก็เขียน2แบบแต่จับเท่ากัน แล้วก็หาตัวที่ติดเอาไว้ก็ได้ นะฮะ พอเข้าใจเนาะลองไปทำดูก็ได้นะครับ ติดขัดหรือทำอะไรได้แค่ไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ส่วนวิธีที่ครูก๊อบทำเนี่ยนะฮะก็คือวิธีที่เนื้อหาม.4 เราเรียนกันมา แล้วก็ทำตรงไปตรงมา แล้วก็เอาไปใช้ในการ present ในห้องเรียนเพื่อให้เพื่อนเข้าใจไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะมันก็ใช้สูตรที่เรียนมาทั้งหมดนั่นแหละ โอเคไหมไม่ได้เกินหลักสูตรอะไร ไม่มีเทคนิคลัดอะไร นะ อ่ะก็นี่ก็คือความรู้ของข้อ 13 ดูแล้วให้ได้ความรู้ด้วยนะครับ น้องๆอย่าดูเอาแต่คำตอบเนาะดูเป็นไอเดียเปิดประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วน้องๆจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้กัน ทุกๆการกดถูกใจครูก๊อบจะรู้นะ แล้วครูก๊อบก็จะมีกำลังใจก็จะมีความสุขมาก เวลาเห็นคนมากดถูกใจ เวลาเห็นคนมาคอมเมนต์ หรือเวลาเห็นยอดวิวมันขึ้นครูก๊อบ happy แล้วก็มีกำลังใจที่อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นก็ช่วยกันกดถูกใจคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือสนับสนุนช่องตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับ ยินดี ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาหาความรู้ขอให้ได้ความรู้ไปเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันในช่องในข้อถัดไปในช่องเดิมนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง สำหรับข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ